งานพิธีพุทธาภิเษกจากการสร้างพระพุทธรูป3องค์ อันมีพระนาคปก หลวงพ่อพุทธโสธร และองค์หลวงปู่ทวด โดยได้รับความเมตตาจากครูบาคณาจารย์แผ่บารมีร่วมอธิษฐานจิตเพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่สำนักข่าวกล้าลุย เริ่มพิธีพราหมณ์ตั้งแต่เวลา 9:09 น.
สัมมาสัมพุทโธสัม
เวลา 10 นาฬิกาพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จำนวน 9 รูป สวดชัยมงคลคาถา ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร
มันจาริสุปันตังกินัง
ยืนนี่เข้าไปข้างในนะครับเข้าไปข้างในคุณสัตว์ที่นี่อาม่า ขออนุญาตเรียกด้วยความคุ้นเคยนะครับ ที่มาใช้ หมด
อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะ สัพเพปุเรนตุสังกัปปันติโยภวันตุ ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพ วันทานสัพพทัง
ภาพบัตร ค่อยมาประเคนนะ
พืชช่วยกำจัดพืชช่วยกำจัดวัชพืชเขากินเข้าไปสำนักงานตำรวจสายดิน ที่
วันนี้เราอยู่ที่พิธีพุทธาภิเษกค่ะ ที่สำนักข่าวกล้าลุยนะคะ วันนี้ค่ะพี่ศรีสุวรรณนะคะ ก็ได้ให้เกียรติมาร่วมงานด้วยนะคะ พี่ศรีสุวรรณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีท่าน
ค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะ นอกจากว่าจะมีพิธีบวงสรวง แล้วก็มีพิธีพุทธาภิเษกแล้วนะคะ เราก็ยังมีพิธีไถ่ชีวิตโคด้วยนะคะแล้วก็เป็นโคที่มีท้องนะคะมีน้องอยู่ด้วยแล้วเราก็จะปล่อยปลาอีก500
ครับ ใช่ครับ ครับ
กิโลนะคะ
งานพุทธาภิเษก
ค่ะ
ของสำนักข่าวกล้าลุยในวันนี้เนี่ย
ค่ะ
ถือว่าเป็นงานที่เป็นบุญใหญ่นะฮะทำพิธีพุทธาภิเษก
อ่า ค่ะ
ของพระพุทธรูปถึง3องค์ด้วยกันนะฮะ
ค่ะ
ทั้งพระนาคปกนะฮะทั้งพระพุทธโสธรรวมทั้ง
ค่ะ
หลวงปู่ทวดซึ่งเป็นที่สักการะบูชาของคนไทยพุทธศาสนิกชนทุกคนเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ผมคิดว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะทุกคนเพื่อนกัลยาณมิตรที่มาจาก ทุกสารทิศนะครับของพี่เอี่ยมนะฮะกล้าลุยเนี่ยก็ต่างมาน้อมนะฮะในเรื่องของการ
ค่ะ
ทำบุญทำทานร่วมกันนะฮะนั้นการปล่อยนะทำบุญปล่อยชีวิตโคกระบือซึ่งเป็นสัตว์ใหญ่
ค่ะ
สัตว์ที่มีบุญคุณต่อเกษตรกรไทยมาอย่างยาวนานนับร้อยนับพันปีเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งปลาเองเนี่ยก็เป็นอาหารที่ประชาชนคนไทยและคนทั้งโลกได้บริโภคกันมาโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะส่งจะเสริมให้
ค่ะ
พุทธศาสนิกชนและคนที่มาร่วมทำบุญเนี่ยได้มีบุญอันใหญ่นะในการที่จะนำไปสู่ การทำให้ประเทศชาติของเราเนี่ยมีความสงบสุขร่มเย็นมีจิตใจที่เข้มแข็งมีบุญจากการทำบุญของสำนักข่าวกล้าลุยในวันนี้เนี่ยเป็นบุญที่จะหนุนเสริมให้กับประเทศชาติของเรา
ค่ะ
มีโชคมีชัยมีสวัสดิการ นะครับและโชคดีตลอดไปครับ
ค่ะค่ะเพื่อนๆก็สามารถที่อนุโมทนาบุญนะคะ ไม่ได้มาทำบุญกับมดนะคะ แต่แค่พวกเรานะคะร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะ พวกเราก็ได้บุญแล้วนะคะ
8555นะครับเจ้าของรถมิตซูบิชิ8555นะครับ รบกวน
ดีวันดีขึ้นดีวันดีขึ้นสาธุสาธุ
ค่ะตอนนี้นะคะมดก็อยู่กับเจ๊ง้อนะคะ อยากทราบความรู้สึกของเจ๊ง้อนะคะ ว่าวันนี้มาร่วมบุญแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
อ๋อก็ดีใจค่ะแล้วก็ร่วมบุญด้วย <laughs> จะได้บุญรักษาทุกคนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ปลื้มใจ แล้วก็มีความสุขมากๆขอบคุณค่ะผู้ที่นำทางมาทำบุญร่วมกัน
ก็มีความสุขดี
ค่ะขอให้มีความสุขอย่างนี้ทุกวันละค่ะอยากได้ทำบุญค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเจ้าภาพบุญคือคุณพี่ง้อ
เจ้าภาพใหญ่นะคะเจ๊ง้อค่ะ งานบุญนะคะจะสำเร็จได้นะคะเนี่ยต้องมีเจ๊ง้อ
เจ๊ง้อเป็นผู้นำบุญมาให้
อ๋อเจ๊ง้อ
ครับเจ๊ง้อเป็นผู้นำบุญมาให้
ปิติที่สุดเลย โอ้โห มีครบทุกอย่าง ทั้งบุญทั้งแบบปล่อยโคปล่อยปลา สุดยอดที่สุดแล้ว
ท่านนะคะก็อนุโมทนาบุญกับเจ๊ง้อได้นะคะ กับพวกเราด้วยนะคะ ถึงว่าจะไม่ได้มาร่วมงานนะคะ เห็นพวกเราทำบุญที่ไหนนะคะ อนุโมทนาบุญได้เลยนะคะ บุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาค่ะสำนักข่าวกล้าลุยนะคะ ตอนนี้มดก็อยู่กับทนายอ้วนนะคะ พี่คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ทนายอ้วนนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งในทีม
เราให้คำแนะนำด้านกฎหมายทุกเรื่องนะครับถ้าใครเดือดร้อนอะไรก็มาปรึกษาทางสำนักงานได้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ครับ ถ้าเราช่วยเหลือในทางไหนได้เนี่ยเราก็จะให้ความช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทนายอ้วนพูดถึงงานพิธีพุทธาภิเษกวันนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเดิมมันเป็นเจตนารมณ์ของเฮียเอี่ยม
ค่ะ
แล้วปรึกษากับทีมงานว่าอยากจะสร้างพระสามองค์
ค่ะ ค่ะ
ก็หารือกัน
อ๋อ
แล้วก็เลย ชักชวนเพื่อนฝูงนะครับที่เคารพนับถือกันนะมา
ค่ะ ค่ะ
ที่มีจิตศรัทธานะครับก็มาร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
สร้างพระขึ้นมา
ค่ะ
เดิมจริงแล้วเนี่ยเราจะสร้างแค่องค์ใหญ่
อ๋อ
สามองค์
ค่ะ
แต่ที่เอี่ยมเลยที่ว่าในเมื่อเราสร้างองค์ใหญ่แล้วเนี่ยเราก็ควรมีพระบูชาที่ระลึกให้กับสำหรับผู้สนับสนุนนะครับเอากลับไปไว้บูชาที่บ้านด้วยนะครับซึ่งโครงการเนี้จะไม่มีพระให้จำหน่ายเลย
ค่ะ อ๋อ
มีเฉพาะให้ผู้สนับสนุนแล้วก็หมดถึงหมดกันเลย
อ๋อค่ะ
ไม่มีการสร้างเพิ่ม
ค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ
งานเบิกพระเนตรและพิธีพุทธาภิเษกพระพุทธมหานาคปฏิมากร ปางนาคปก พระพุทธโสธรและหลวงปู่ทวด รุ่นธงชัยเมตตาสมปรารถนา วันเสาร์ที่ 7 มิถุนายน 2568 จัดสร้างขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลของสำนักข่าวกล้าลุย เวลา 13:09 น.เริ่มพิธีจุดเทียนชัยพุทธาภิเษกโดยเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ สนิท เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยาราม วรวิหาร เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก กรรมการมหาเถรสมาคมมาเป็นประธานจุดเทียนชัย พร้อมด้วยพระราชาคณะมาร่วมสวดพระพุทธมนต์และพระเกจิคณาจารย์ครูบาอาจารย์จากทั่วทุกภาค เหนือใต้ออกตก รวมกว่า 20 รูป ร่วมให้ความเมตตาอธิษฐานจิต พระสวดพิธีธรรมจากคณะสงฆ์วัดสุทัศน์เทพวราราม สมเด็จพระพุทธาจารย์ สนิทชวนปัญโย เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร กรุงเทพมหานคร พระธรรมวชิระเมธี หรือเจ้าคุณมีชัย เจ้าอาวาสวัดหงส์รัตนาราม ราชวรวิหาร กรุงเทพ พระครูปลัดอิทธิวัฒน์หรือครูบาเณร วัดเบญจคีรีนคร จังหวัดราชบุรี พระอธิการขวัญนาถธรรมโม หรือหลวงปู่ขวัญ เจ้าอาวาสวัดบางคูวัดนอก จังหวัดปทุมธานี พระวชิรญาณวิสิทธิ์ พระอาจารย์สุริยัน โคสปัญโย วัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคาม พระอาจารย์ประสูติ ปิยธรรมโม วัดในเตา จังหวัดตรัง พระครูปฐมวราจารย์ หลวงพ่ออวยพร ทิตินโน วัดดอนยายหอม จังหวัดนครปฐม พระครูยติธรรมานุยุต หรือหลวงพ่อแป๊ะ วัดสว่างอารมณ์ จังหวัดนครปฐม พระครูวิเชียรปัญญา หรือครูบาทันใจ วัดพระธาตุดอยห้างบาท อำเภอบ้านธิ จังหวัดลำพูน พระสรพานกวี หรือเจ้าคุณเฉลียง ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ราชวรมหาวิหาร พระอาจารย์ไพศิษฐ์ สิทธิยาโน อาสมวังวิเวกสามแก้ว จังหวัดนครศรีธรรมราช พระครูวิมลญาณอุดม หรือพระอาจารย์ติ๋ว วัดมณีชลขันธ์ จังหวัดลพบุรี พระครูธรรมธรอดิเรก หรือพระอาจารย์อดิเรก อนุตตโร วัดหนองทราย จังหวัดสุพรรณบุรี พระภาวนาวชิรมงคล หรือเจ้าคุณโสพล วัดป่าธรรมโสพล จังหวัดลพบุรี
จบที่แล้วนะครับก็ถือว่าจะได้เมตตา พุทธมนต์
วิตเวชาสัมปันโนปุเปนิวัสสานุสติเวชาสัมปันโนเทพจากุเชชาสัมปันโนอาสวัคย อาสวัคยเวชาสัมปัน
พระเดชพระคุณ ครับช่างภาพผู้สื่อข่าวแต่ท่านจะรอรับสมเด็จมือท่านมีศาสนกิจต่อ ครับ ใจ
ตาเตเหติมายติสายโคตาอเวราอภยาปาจาอเตตา
และสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือความเป็นสิริมงคล นึกอะไรก็อธิษฐานเอาก็ขอให้ได้นะครับ วันนี้เรา
โศกดับโรคดับภัย ครับ
เหมือนความรักนะถ้าสีแดง
ชัยมังคลัง เม สรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวะเทนะโหตุเตชยมังคลังยังเทกิเว นันตเจกาย ปิโต สัพพเวรมเต
ครับ4 ชั่วโมงโดยประมาณนะครับที่พระเถราจารย์
นังนันติวัตโน
ได้
เท วังต
ธรรมะ
วังวิชโย
พบ ข้างบน
โห หิชยา
พี่เอ็มรับครูเอาไว้เลยครับหลวงพ่อครูบาทันใจ
ชย
เสียงนะครับ หลวงพ่อประสูติวัดในเตา สมาคมร้านพุทธมณฑลที่ พระพุทธรูปสำคัญพระพุทธรูปปางนาคปกหลวงพ่อโสธรสมเด็จพระราชมุนีสาวีรามคุณูปมาจารย์นะครับ เราใช้เวลา ตั้งแต่เช้าจนบัดนี้เนี่ยเกือบวันนะครับถือว่าพิธีเข้มขัง
สัจจะบารมีแบบความมีเป็นไม่ใต้ชัดทางพระพุทธังไรถึงมาภายโพธิโทษถึงข้าแต่ดีข้าแม่พอเหล่านี้อัตมาตั้งหลังแล้วก็เจ้าได้หนุ่มอรุณดีพอมาปกปักรักษาจงมาประสิทธิพระพรชัยวัตถุอันเป็นมงคลทั้งหลายเหล่านี้ให้แก่ลูกแก่หลานเอาไปสักการะบูชาติดบ้านติดจองติดที่อยู่ที่อาศัยติดค้าติดขายติดรถติดราง
ตอนนี้นะคะงานพิธีก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาถามความรู้สึกเฮียเอี่ยมนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเฮียวันนี้งานเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วเฮียรู้สึกยังไงบ้างคะหลังจากเสร็จงานแล้วเนี่ย
คือผมเนี่ยภูมิใจ
ค่ะ
ในการที่ทำบุญครั้งนี้
ค่ะ
เพราะผมถือว่าผมได้เผื่อแผ่
ค่ะ
ให้ชาวบ้านที่เขามีกำลังน้อยผมถึงบอกตลอดเวลาว่าการทำบุญของผมเนี่ยไม่ต้องใช้ตังค์
อืม ค่ะ
คุณมีเศษทองเหลืองทองแดงคุณก็เอามาได้
มาร่วม
แต่ว่า ถ้าจริงๆแล้วอันนี้ใช้ทองเหลืองไปตั้ง 5-6 ตันแล้วหนึ่งผมทำเนี่ยผมไม่ได้จำหน่าย ผมไว้สำหรับผู้ที่สนับสนุนในการสร้างให้เขาไปเป็นที่ระลึกผมนิมนต์พระแต่ละที่เนี่ย ใช่ไหม
พระมาเยอะมากเลยใช่
มาเยอะมากแล้วเกจิดังๆนั้นเดินทางมาอย่างเงี้ยมาจากเหนือมาจากใต้มาจากอีสานอย่างเงี้ยคนเข้าใจเจตนาผมเนี่ยจะได้รู้เลยว่าผมทำเนี่ยด้วยใจที่ผมต้องการให้ทุกคนเนี่ยได้บุญถึงทำตัวนี้แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ย มาไหว้สักการะได้ทุกคนฟรี
ค่ะ
ผมรู้สึกภูมิใจในงานบุญทั้งนี้ เสร็จสมบูรณ์ทุกขั้นตอนของเราก็เลยกลายเป็นว่า3พิธีการเหมือนกับพระทุบพระธรรมพระสงฆ์3พิธีการคือ1หล่อ1พิธีการ2พุทธาภิเษก3สมโภชคือฉลอง
ค่ะ
ครบเลยครับ
วันนี้เป็นวันที่ 15 มิถุนายน 2568 เป็นพิธี สมโภชและเบิกเนตรค่ะหลวงพ่อทั้ง 3 พระองค์นะคะสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีค่ะหรือว่าสมเด็จธงชัยค่ะท่านก็ได้เมตตานะคะมาร่วมฉลองแล้วก็เบิกเนตรในวันนี้ด้วยค่ะ
นิโรธาสนังเนปานัสสะโลกธรรมเมหิจิตังยัสสนกังปฏิอโสกังวิราชาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเกตังนะหิจาโกอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิอหิเวจิกาเมปริตาปฏิกมานา พุทเทตยังจากุมาเอตราชาหเรสวันโนปทเวปภาโสตังตังนามาสามิหเรสวันหเรมุติวสังเยปามนาเมกกุสาหตังเมเตเมนะโมเตเกนะเมจาหเวโรติชันทังปฏิโกอิทังปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห อานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยัญจะสัมภาสังขเวระนังนิสินโนวาสยานุโมตันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายเสระวันเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิกมายนโรสปัญโย
พิธีเบิกพระเนตรพระพุทธมหานาคปฏิมากร พระพุทธโสธรและหลวงปู่ทวด พร้อมทั้งสมโภชฉลององค์พระพุทธรูปทั้งหมดทุกองค์ โดยได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าพระคุณ สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี ท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรวิทยาราม เจ้าคณะใหญ่หนกลาง เป็นประธานเบิกพระเนตร
สักยานังสีเสปตวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังมิสัพพะโสสัพเพพุทธาปรังปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธามิสัพพะโส
อิทิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยถามณิโชติระโสย ถา เมวะจันโทสัพพะโรโค วิสุทธิ อาวันตุเต
และมีพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวชิราจารย์ เจ้าคุณสุรศักดิ์ เจ้าอาวาสวัดประดู่พระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงคราม ร่วมพิธีอธิษฐานจิต เสร็จพิธีผู้ที่เข้าร่วมงานก็ได้รับแจกผ้ายันต์พร้อมจานลายมือจากสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี สมเด็จธงชัย วัดไตรมิตร ราชวรวิหาร กรุงเทพ
เอารุ่นพิเศษจะหมดแล้ว
ค่ะวันนี้นะคะก็การสมโภชหลวงพ่อนะคะ ทั้ง3พระองค์เนี่ยก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะเฮียวันนี้เฮียเอี่ยมรู้สึกยังไงบ้างคะ
วันนี้ผมรู้สึกภูมิใจฮะในความสำเร็จครั้งนี้
ค่ะ
วาระที่หนึ่งคือ หล่อเททองหล่อ
ค่ะ
วาระที่สองคือพุทธาภิเษก
ค่ะ
วาระที่สามคือวันนี้
ค่ะ
ฉลองสมโภช
ค่ะ
และเบิกเนตร
ค่ะ
โดยสมเด็จธงชัย
ค่ะ
วัดไตรมิตรเป็นผู้ มาทำพิธีให้
ค่ะ
แล้วก็ ทีนี้ก็มีอย่างพี่โคกอย่างเงี้ย
ค่ะ
พลตำรวจโทเจษฎาพรศิริพัฒน์อดีตผู้บัญชาการภาค2
ค่ะ
นะก็ท่านก็มาให้เป็นเกียรติในงาน และอย่างทนายอ้วนเนี่ยซึ่งร่วมกันทำ
ค่ะ
สร้างขึ้นมาพร้อมกับจ่ามี
มดเห็นพี่โค้กเนี่ยนะคะ มาตั้งแต่วันหล่อพระใช่ไหมคะแล้ววันนี้เนี่ยมาเบิกเนตรเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกพี่โค้กเป็นไงบ้างคะ
ครับก็ ดีใจกับน้องครับ ได้ทำงานบุญงานกุศลครับสำเร็จครับผมก็ มาให้กำลังใจน้อง
ดีใจนะครับที่ งานนะครับในการสมโภชก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับก็ยังไงก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความสนับสนุนครับขอบคุณครับ
พิธีเสร็จสมบูรณ์ครบ3 วาระแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเปิดให้คนเนี่ยเข้ามากราบไหว้บูชาเพื่อขอพรความเป็นสิริมงคล
ค่ะ
แล้วก็ เราจะเปิดตั้งแต่วันที่1 กรกฎาคมซึ่งเป็นเดือนเกิดของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10เราถือฤกษ์ตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเราจะเปิดตั้งแต่8 โมงเช้าถึง2 ทุ่ม
ค่ะ
คือฟรีทุกอย่างนะแม้กระทั่งธูปเทียนคือผมต้องการเผยแพร่ศาสนาเราว่าให้คงอยู่ไม่จำเป็นต้องไปที่วัดเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมืองไทยมีจริง
ค่ะ
แต่มันอยู่ที่แรงศรัทธา
ค่ะ
นะทุกวันนี้ที่ผมมีวันนี้ได้เพราะผมศรัทธาและกตัญญูรู้คุณนะซื่อสัตย์
ค่ะ
แล้วก็ต้องการซื่อสัตย์นี่นะต้องมีสัจจะและตรงต่อเวลา
ค่ะ ค่ะ
กตัญญูก็ต้องรู้คุณ
ค่ะ
รับรองเจริญทุกคนครับ
เพราะหมดโศกหมดโรคหมดภัยเฉพาะใดๆก็ขอให้ไปให้หมดให้พระนาคปกประจำวันนี้ไล่ออกไปให้หมดตรงนี้มีแต่ความร่ำรวยเพิ่มพูนทวีนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ได้บารมีของเสี่ยเอี่ยม